สัมพุทธัสสะ นะโม ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุครับ
นี่แต่ใครหรอกน้อง
อภิวาทนาสี
โมทนาบุญกับน้องนะคะ
โนจัตตารโลธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลังเจริญพรโยม
สาธุครับ นั่งลง
รับพรนะ
อนุโมทนาบุญกับน้องนะคะ
สีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พลัง มีแต่ความสุขความเจริญสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัย อย่าได้ข้ามกายเข้ามาใกล้สาธุสุขภาพแข็งแรงนะ
เออ
โมทนาบุญกับน้องครับ
อภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง
สาธุลูกสาธุ
ไหนกิน
มาสาธุครับโมทนาบุญกับน้องครับ
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง
สาธุลูกยกมือใส่หัวสูงๆสาธุ
เอ๊บ
สาธุครับ
สวยภาวะตุสัพพมังคลังคอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันสุเทวตากเหล่าเทวดาจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะดุภาพระพุทธเจ้าสัพพะสัมภาเวนะดุภาพระธรรมสัพพะสังภาเวนะดุภาพระสงฆ์สถานโสที่พ้นเตขอความสวัสดีมาจงมีแก่ท่านด้วยเถิด
สาธุลูกสาธุครับเร็ว